ครับ
ขอวนลดความเร็วก่อนนะครับ เร็วมาก
วนลดความเร็วก่อนนะครับ ให้ความเร็วมันลดลงครับ อัตราลดลงนะ ลงครับ สโลไฟนะครับเตรียมตัวลง พายุก็เคลื่อนเข้ามาปกคลุมทั่วสนามแล้วครับตอนนี้ รอเวลากักตัวเป็นสายฝนครับ ลงครับ ไม่มีแบบ นั่นเลยครับสวย ขวางสนามมาครับโอ้โหเอียงขวางสนามโอ้โห ปิวเหมือนกันปิวเหมือนกันแต่เอาอยู่เอาอยู่ โอ้